おいおい、わらしの前で恥ずかしいこと言うんでねえ。
โอ้ยโอ้ยโทโทมันเป็นการบ่นโถยโถยวาราชิโนไมเดะต่อหน้าเด็กเนี่ยวาราชิมันเป็นภาษาโบราณครับยุคนี้ไม่ใช้กันหรอกถ้าใช้คือแก่ <laughs> ฮัสกาชิโคโตะยุนเดเนะ ฮัสกาชิโคโตะยุนเดเนะนะครับก็คืออย่ามาพูดอะไรที่มันน่าอายอย่างนั้นสิฮัสกาชิแปลว่าอาย โคโตะก็คือการนะครับยูแปลว่าพูดอย่าทำการพูดอะไรให้มันอายแบบนั้นสิต่อหน้าเด็ก โอเคนะครับซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เก็ตว่าวาราชิเนี่ยมันเป็นภาษาโบราณขนาดไหนเขาไม่ใช้กันนะครับง่ายๆก็คือวาราชิคล้ายๆกับคำว่ากุมาร ใช่ครับ ถ้าพูดถึงกุมารเพื่อนๆนึกถึงอะไรครับคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันถ้าพูดถึงวาราชิจะนึกเหมือนคนไทยครับ <laughs> ใช่ เพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยมีกุมาร ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะมีวาราชิซึ่งมันก็เป็นกุมารเหมือนกันนั่นแหละครับซึ่งสื่อถึงเด็กนะครับวาราชิ ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยมันมีอะไรที่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะครับ ใช่ครับซูเปอร์ซังบอกโอบาเกะถูกต้องครับเพราะว่าถ้าพูดถึง วาราชิในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีทูต จะพูดว่าผีหรือเปล่านะหรือว่าเป็นทูตนะพี่ริวไม่มั่นใจเพราะพี่ริวก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของอะไรที่มันเป็นโอการุโตะแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีการเรียกวาราชิ ที่เป็นวิญญาณของเด็ก วิญญาณของเด็กที่สิงอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยมันจะมีแบบเรื่องราวประมาณนี้อยู่ ซึ่ง มันจะเป็นเรื่องเล่าเหมือนนิทานหลอกเด็กอะไรประมาณนี้มั้ง เหมือนนิทานหลอกเด็ก ซึ่งเขาจะไม่เรียกว่าวาราชิธรรมดา นะครับ เขาจะเรียกว่าอะไรว่าเดี๋ยวนึกก่อนนะ ซึจิวาราชิ เดี๋ยวนะขอนึกก่อน คือมันไม่ใช่เป็นคำที่เจอบ่อยๆนะก็เลย ไม่มั่นใจว่าเป็นซึจิวาราชิหรือเปล่านะเหมือนมันไม่ปิ๊งออกมาโทษทีนะ มันเป็นคำที่ไม่ค่อย <laughs> มันเป็นคำที่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ นึกออกแล้วซาชิกิวาราชิ มาแล้วครับทุกๆคน <laughs> ขอโทษที่ให้รอ ซาชิกิวาราชิดะโซดะโซดะ ซาชิกิวาราชิ ใช่แล้ว ซาชิกิวาราชินะครับมันเป็นความเชื่อของญี่ปุ่นนะครับก็คือ มันเป็นสิ่งอะไรที่อยู่ในรูปของเด็กครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วจะเป็นแนวเด็กผู้หญิงราวๆ5ขวบถึง14ขวบอ่ะเป็นเด็กๆอยู่อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นส่วนรายละเอียดเรื่องเล่าพี่ดิวไม่มั่นใจนะแต่จำได้ละซาชิกิวาราชิ มันเป็นเรื่องเล่าที่เคยฟังตอนเด็กครับตอนนี้พี่ดิวก็จำไม่ค่อยได้นะนั้นเพื่อนๆอยากรู้ก็ลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับมันคือกุมารเหมือนกุมารไทยอ่ะ กุมารเงินกุมารทองอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
おい、そこの坊主、一緒にゆっこさ入るど。
โอ้ยเฮ้โซโกโนโบซึ เด็กที่อยู่ตรงนั้นเพื่อนๆครับพอดีเจ้าตัวคำว่าโบซึเนี่ยสื่อถึงเด็กที่มีทรงผมแบบหัวโล้นๆคือสมัยก่อนนะครับเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการอารมณ์แบบว่า skinhead ครับ จะเป็นเหมือนชินจังเลยทรงผมชินจังเนี่ยเป็นทรงผม basic ของคนเด็กญี่ปุ่นสมัยก่อนคือ skinhead นะครับซึ่ง skinhead คนญี่ปุ่นจะเรียกว่าโบซึ มันก็เลยเป็นที่มาของการเรียกเด็กผู้ชายที่เป็นประมาณเนี้ยที่มีทรงผมสั้นๆประมาณเนี้ยว่าโบซึ นะครับโซโกโนโบซึ อิชนิยุโกซะไฮรุโด อิชนิคือด้วยกันยุโกะก็เป็นภาษาท้องถิ่นเขาก็คือไปแช่น้ำร้อนด้วยกันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ここの湯さ浸かれば嫌なこともきれいさっぱり流してくれる。
โคโนยุสะสกาเลบะมันตัวนี้นี่เนี่ยสกาเลบะคือรูปเงื่อนไขของสการะที่แปลว่าแช่ลงไปนะครับอิยานะโคโตโมะเรื่องที่ไม่ดีก็ คิเรซัปปะริคิเรก็คือสะอาดสวยงามซัปปะริก็คือเกลี้ยง เพื่อนๆครับ คิเรซัปปะริก็คือสะอาดเกลี้ยงครับ จำไว้นะซัปปะริเป็นคำเลียนแบบเสียงคำเลียนแบบสภาพแปลว่าเกลี้ยง นากาชิเตคุเรรุมันจะ ไหลไป เจ้าตัว นากาชิเตคุเรรุเนี่ยมันคือการไหลเหมือนกับว่าน้ำมันไหลไป นะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายๆภาษาไทยที่แบบว่า อะไรนะอะไรน้ำเททิ้งอ่ะเดี๋ยวพี่ดูนึกก่อนนะ เหมือนกับการราดน้ำทิ้งลงไป <laughs> พี่ดูนึกภาษาไทยไม่ออก ประมาณนั้นประมาณนั้น นั่นแหละการที่เรา ปลดปล่อยสิ่งที่มันไม่ดีออกไปประมาณนี้คนญี่ปุ่นจะใช้คำว่ามิซึนินากาสึ ก็คือ เหมือนกับเทลงไปเทเหมือนน้ำอ่ะแล้วก็เททิ้งไปให้มันไหลไปประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น การซัมบอกว่ากำลังฝึกเรียนญี่ปุ่นอยู่เลยครับพี่ดิวโอ้ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะ น้ำฝนซางโอยาซึมินอนแล้วเหรอโอยาซึมินะครับ พี่ดิว4 ทุ่มก็จะพักแล้วเหมือนกันนะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะไม่อยากนอนดึกเท่าไหร่นะครับ เทเลวิซองบอกว่าจำเป็นบอลแล้วกันหัวบอล <laughs> หัวบอลเลยเหรอ โอเค ไปต่อ
ほら行くぞ、坊主。
โฮล่าอิกุโซโบสเฮ้ยไปได้แล้ว เจ้าเด็กโง่ <laughs> ไม่ใช่สิ โบสึก็คือเด็กนั่นแหละ รับสอนด้วยไหมอ๋อ พี่ริวจะมีกลุ่มสอนนะครับ คือภาษาญี่ปุ่นเริ่มจาก0ถึง N5 N4 N3 N2 แล้วก็ N1 นะครับ สนใจเข้ากลุ่มไหนก็ไปดูรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์นะ พี่ริวสอนทุกวันนะครับ ปกติแล้วจะไลฟ์สด 2 ทุ่มนะ วันจันทร์สอน N5 ก็คือเริ่มต้นอ่ะเนาะ วันอังคาร N4 วันพุธ N3 พฤหัส N2 และวันศุกร์ N1 พี่ริวสามารถสอนทุกๆคนได้ถึงระดับ N1 นะครับ เพราะพี่ริวหน้าตาดีมาก ขายหน้าตาล้วนๆ ไม่ได้ขายความสามารถนะครับ <laughs> ดังนั้นอยากเรียนระดับไหนก็มาเรียนด้วยกัน หรือจะเหมาเรียนทุกระดับก็ได้ พี่ริวมีโปรให้นะครับ ลองไปศึกษาดูนะ ที่หน้าโปรไฟล์เนาะ
ほら、坊主じゃないぞ。しんのすけだぞ。
ได้เวลาแล้ว ชินจังพูดคืนครับโอลาโบซึจะได้ซอฉันไม่ใช่โบซึซะหน่อย ชินโนสเกะนะโซชินโนสเกะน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 ะคะ ฉันชินโนสเกะนะนะพูดไปเลยพูดไปเลย
おお、そうかそうか、しんのすけ。俺はな、ガンってんだ。頑固一徹のガンだ。よく覚えとけ。
โอเคโอ้โซกะโซกะโฮอย่างนั้นเองอย่างนั้นเองชินโนสเกะโอเลวะนะฉันเนี่ยนะกันเทนดาเรียกว่ากัน กังโกอิเตสึโนะกันดะ กังโกอิเตสึก็คือหัวแข็งหัวรั้นนะครับ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาพูดเองไหม ฉันคือกังที่หัวแข็งและหัวรั้นอะไรอย่างนี้เหรอโยโกโบยโตแกจำไว้ให้ดีนะ โยโกโบยโตแก
ほら、早く服脱いでいくぞ。
โฮล่ะ早く服脱いでいくど早くว่องไวเร็วๆ服脱いでถอดเสื้อผ้าแล้วก็อิกุโดนะครับแน่นอนครับทุกคน การที่เราจะอาบน้ำลักษณะสถานที่แบบนี้นะครับมันก็คือการอาบน้ำกับ ทุกๆคนนะครับดังนั้นเราต้องสุบป้งป้ง <laughs> เป็นไงล่ะจำได้แล้วใช่ไหมเราต้องสุบป้งป้งกับคนอื่นนะครับทุกๆคนซึ่งวัฒนธรรมไทยพี่ดิวเชื่อว่าคงไม่ได้มีวัฒนธรรมในการอาบน้ำกับคนอื่นๆแบบสุบป้งป้งหรือที่พี่ดิวเรียกว่าฮาดากาโนสกิไอ <laughs> น่าจะเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยไม่เข้าใจแต่คนญี่ปุ่นเป็นเรื่องปกติเพราะสมัยก่อนเนี่ย ในเมื่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็คืออาบน้ำตอนเย็นต้องแช่น้ำร้อน เมื่อก่อนมันไม่ใช่บ้านทุกหลังที่มีเตาแก๊สในการต้มน้ำร้อนถูกไหมหรือสมัยก่อนที่แบบเป็นพันปีที่แล้วเนี่ย เขาไม่มีอยู่แล้วไงเขาก็เลยมีสถานที่ที่ทุกๆคนจะไปใช้บริการในการอาบน้ำร่วมกับท่านอื่นครับโอเค
いやー、エッチー。
เอียงเอจี เอียงนี่ก็คือเหมือนกับยาเมเต เอียงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น <laughs> effect sound effect sound ปกติแล้วเอียงเนี่ยจะเป็น effect sound ของคุณพี่สาวที่กำลังโดน <laughs> จีบ เอจีเจ้าตัว เอจี เนี่ยมันเป็นคำย่อตัว H มาจากคำว่าเฮนไตนะครับเฮนไตก็คือทะลุง <laughs> ไม่ใช่ทะลุงทะลุงเดี๋ยวนะ ทะลุง ทะลุงกทะลุง พี่ดิวพูดไม่ได้โทษที คือสระนี้พี่ดิวพูดไม่ถนัดต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ขนาดเรียนภาษาญี่ปุ่นมา10 ปีแล้วนะ <laughs> เอจิมาจากคำว่าเฮนไตแต่พูดว่าเอจิแล้วมันจะน่ารักนิดนึงนะครับ เอจิทะลุงนะครับต้องขอโทษด้วย มันพูดไม่ได้อ่ะทำไงดีเนี่ยทะลุง ทะลุง <laughs> ด่าไม่ได้ คือพี่ดิวฝึกมาเยอะแล้วพี่ดิวได้แค่นี้จริงๆทะลุง ทะลุงมันจะเป็นรู้ว่า ทะลุง ไม่ได้แฮะไม่รอด โกโก้ซังสวัสดีครับมาปุ๊บเฮนไตใส่พี่ดิวเลยนะ โหดร้ายที่สุด เอียเอจี